ไม่อยากให้สิวทิ้งรอยดำรอยแดงนะครับ ห้ามทำสองสิ่งนี้เด็ดขาดนะครับ มีคนมาปรึกษาผมที่คลินิกความงามเยอะมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่พานะครับลูกๆหลานๆมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดคิดว่า ถ้ามีสิวต้องรีบบีบเลย บางคนบีบปึ๊ดโอ้โหชนกระจกเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยสิวเนี่ยครับถ้าเราไม่อยากให้มีรอยดำรอยแดง ไม่อยากให้มีรอยแผลเป็นจากสิวนะครับ ข้อที่ 1 คือ อย่าบีบสิวเด็ดขาด การบีบสิวเนี่ยมันเป็นการเปิดรูด้านบนของผิวหนังครับ ยิ่งรูด้านบนกว้างเท่าไหร่ มันก็จะมีรอยดำรอยแดง แล้วมีโอกาสที่สิวเนี่ยมันจะสร้างหลุมสิวหรือแผลเป็นถาวรได้ ดังนั้น อย่าบีบสิวเองนะครับ ให้ใช้วิธีการนะครับ อย่างเช่นที่คลินิกผมเนี่ยผมจะให้คนไข้เนี่ยทาคลินด้าเจลกับ acne cream 2อย่างบนใบหน้าก่อนนะครับ เวลาทาเสร็จเนี่ยมันจะทำให้ผิวบริเวณนั้นน่ะค่อยๆ ลดการอักเสบลง แล้วผิวจะบางลง จนกระทั่งเริ่มเห็นหัว ไม่ว่าจะเป็นหัวดำหรือหัวขาวก็ตาม เริ่มเห็นหัวให้มาที่คลินิกความงามใกล้บ้าน แล้วให้เขาช่วยกดให้เทคนิคในการกดคือเขาจะเอาเข็มเปิดปลายหัวเล็ก ๆทำให้รูเล็กที่สุด แล้วใช้อุปกรณ์กดอย่างนุ่มนวลแล้วให้หัว พรุออกมา หลุดออกมาครับ แล้วมันก็จะทำให้รูเล็ก รูเล็กก็จะทำให้โอกาสเป็นแผลเป็นน้อย รูเล็กทำให้เกิดรอยดำรอยแดงน้อย หรืออาจจะไม่เกิดเลย นี่คือเคล็ดลับที่1นะครับ ดังนั้นใครอยากดูคินด้าเจลกับดู acne cream ที่ผมใช้ที่คลินิก สามารถพิมพ์คำว่าเซตสิวได้นะครับ แล้วทีมงานผมจะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าพิมพ์เซตสิว 10 นาที ทีมงานไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ทัก LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับ ข้อที่ 2 ที่ห้ามทำเลย ห้ามทำมาก ๆ เลยก็คือ กินอาหารที่กระตุ้นการเกิดสิว บางคนรู้อยู่แล้ว ว่ากินช็อกโกแลตแล้วเฮ้ยเนี่ยกินช็อกโกแลตทีไรสิวขึ้น กินนม สิวขึ้น กินน้ำหวานๆสิวขึ้น ดังนั้นอะไรก็ตามที่กระตุ้นการเกิดสิวให้หลีกเลี่ยง นะครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงแล้วยังเป็นอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะปรึกษาหมอผิวหนังและแสดงว่าอาจจะมีการติดเชื้อบนผิว อาจจะเป็นได้ดังนั้นบางคนที่เป็นสิวอักเสบ สิวหนอง สิวแบบลุกลามเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นกินยาปฏิชีวนะ และกินยา ลดความมันบนใบหน้าเพื่อไม่ให้สิวเพิ่มขึ้น อันนั้นต้องปรึกษาหมอผิวหนังใกล้บ้านนะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครก็ตามนะครับ สามารถทำตามที่ผมบอกได้นะ ทุกคนจะสามารถป้องกันการเกิดรอยดำรอยแดง และแผลเป็นหลุมสิวนะครับ จากสิวได้แน่นอนนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ